สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มีแนวทางเด็ดๆนะคะของ แต่ละเจ้าที่สถิติดีต่อเนื่องกันนำมาฝากกันนะคะสำหรับแนวทางแรกนะคะ เป็นของเจ้านี้นะคะ ชุดเดียวรวยไปเลยนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะเข้า38 ตรงนะคะ2ตัวตรงเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ 2564 นะคะ ชุดเดียวรวยไปเลยให้เด่น 6 นะคะ บนนะคะ บนให้ 69 นะคะ บน 69 นะคะ ถ้าใครชอบเลขนี้ก็เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ เรามารอลุ้นกันดูนะคะว่างวดนี้จะเข้ากันอีกหรือไม่นะคะ ค่ะต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของ อาจารย์เพชรไพลินนะคะ ของเจ้านี้ก็สถิติดีต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะของอาจารย์เพชรไพลินให้เลขวิ่งนะคะ เด่นล่างนะคะ 5 กับ 7 นะคะ เด่นล่างนะคะ 5 กับ 7 นะคะ ถ้าใครชอบเลขวิ่งนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เราเอามาฝากกันแล้วนะคะสำหรับ 2 ตัวนะคะ2ตัวนะคะให้ 57 กับ 47 นะคะ 57 กับ 47 นะคะค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ หวยซองนะคะ ฟันธงนะคะ ถ้าใครรู้จักนะคะ ฟันธงนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้า 73 นะคะ 2 ตัวตรงเหมือนกันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ฟันธงนะคะให้เด่นล่าง 9 นะคะ 2 ตัว 98 กับ 39 นะคะ ค่ะ ถ้าใครที่ชอบเลข 9 ห้ามพลาดเลยนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่ชอบผ่านไปก่อนได้นะคะ วันนี้เราเอามาฝากหลายเจ้าเลยค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของหวยขุนพันนำโชคนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ ของขุนพันนำโชคนะคะ เข้าทั้งบนและล่างเลย เข้า2ตัวเลยนะคะ ทั้งตรงโต๊ดเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เรามาดูว่าขุนพันนำโชคให้เลขเด่นนะคะ6นะคะ รอง7นะคะ ให้เลขเด่น6รอง7นะคะ4 6 7 8 9นะคะสำหรับชุด2ตัวรางวัลที่1นะคะ เลขท้าย2ตัวนะคะ ได้แก่ 61 62 63 64 68 69 71 72 73 74 78 79นะคะสำหรับชุด3ตัวเต็งโต๊ดนะคะ162 163 164 168 173 174 178และ172นะคะ ค่ะเก็บข้อมูลกันไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ของเจ้านี้ เป็นของแนวทางของเลข8ทิศนะคะแนวทางของเลข8ทิศนะคะให้เด่น3กับ5นะคะ ให้เด่น3กับ5นะคะ จับเป็นชุด2ตัวนะคะ3 0 5 0 3 1 5 1 3 2 5 2 3 4 5 4 3 6 5 6 3 7 5 7 3 8 5 8 3 9 5 9นะคะ นี่จะเป็นแนวทางของเลข8ทิศนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นข่าวหวยเนาะนำมาฝากกันนะคะเผื่อใครที่ ชอบ เกี่ยวกับข่าวหวยนะคะสาธุอภินิหารหลวงตาบุญชื่นนะคะมาดูกันนะคะว่า หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะดูเลขหลักกิโลนะคะ งวดนี้นะคะท่านให้ดูว่าได้เลขอะไรบ้างนะคะที่ดูนะคะ มีได้เป็นเลข44นะคะ74 47นะคะ2ตัว3ตัวนะคะ258นะคะ ทุกท่านลองดูนะคะ มีใครที่ดูเป็นเลขอื่นบ้างนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นข่าว หวยเหมือนกันนะคะข่าวที่มาจากหวยนะคะ เลขดังนะคะตัวเงินตัวทองซุกใต้รถนะคะ ค่ะ ไล่กันวุ่นตัวเงินตัวทองนะคะเข้าไปซุกใต้รถนะคะลองดูนะคะ ทะเบียนอะไรนะคะจับชุดคู่ออกมานะคะได้แก่93นะคะ02นะคะแล้วก็ชุด3ตัวนะคะ793 930 302นะคะ ถ้าใครที่ ชอบเลขต่างจากนี้หรือลองจับคู่ชุด2ตัว3ตัวดูก็ได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของหลวงพ่ออำนวยนะคะ วันนี้นำมาฝาก2ชุดกันนะคะ2ชุดที่ได้มาก็คือจะเป็นชุด บนนะคะชุดบนกับชุดสรุปล่างนะคะสำหรับชุดบนทางด้านซ้ายนะคะ เด่นบนนะคะ896นะคะ2ตัว96นะคะ สำหรับล่างนะคะ80กับ90นะคะ ค่ะแล้วก็ทางด้านขวานะคะชุดสรุปล่างนะคะหลัก10นะคะ3กับ9นะคะ3กับ9นะคะหลักหน่วยนะคะ0 2 3 4 7 8นะคะ หลักหน่วยนะคะ0 2 3 4 7 8นะคะจับเป็นชุด2ตัวนะคะ3 2 3 3 3 4 3 7 9 0 9 7และ98นะคะค่ะอันนี้จะเป็น แนวทางของหลวงพ่ออำนวยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้านี้แต๋วจ๋าพารวยนะคะ ค่ะของแต๋วจ๋าพารวยนะคะได้ให้เลขเด่น3นะคะ6 8นะคะ เป็นเลข12ชุดนะคะจับคู่มานะคะได้แก่ 3 1 3 4 3 7 3 9 6 1 6 4 6 7 6 9 8 1 8 4 8 7 8 9นะคะ สำหรับชุด3ตัวนะคะ2 3 1 0 3 4 8 3 7 5 3 9 0 6 1 5 6 4 9 6 7 4 6 9 7 8 1 3 8 4 0 8 7 2 8 9นะคะระวังเบิ้ลนะคะ3 3 6 6และ88นะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพบกับไข่ดาวเล่าหวยใหม่นะคะสวัสดีค่ะ